วันนี้นะครับน้าต้องจะมาเผยเคล็ดลับการเลี้ยงนี่ครับผมต้นบอนกระดาษด่างนะครับผมให้โตไวนะครับผมเรียกว่าอาทิตย์ละ1ใบเลยนะครับผมลำต้นสวยงามและฟอร์มดีครับผมตามชมเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมน้าต้องพ่อบ้านลุยสวนนะครับวันนี้นะครับน้าต้องจะมาเผยเคล็ดลับครับผมการเลี้ยงเจ้าบอนกระดาษด่างนะครับผมอันนี้เป็นบอนกระดาษที่น้าเลี้ยงเอาไว้นะครับผมซึ่งเจ้า2ต้นนี้นะครับผมเพาะจากไข่นะผมก็ด่างสวยงามกันทั้งคู่เลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆได้ติดตามตั้งแต่ช่วงแรกก็คือเป็นการทำการทดลองนะครับตั้งแต่การเพาะหน่อนะครับผมใช้ตัว sphagnum moss peat moss นะครับแล้วก็ดินวิทยาศาสตร์นะครับก็เนี่ยนะครับตอนนี้นะครับผ่านไปน่าจะประมาณ2เดือนกว่าๆแล้วเกือบ2เดือนครึ่งครับประมาณ2เดือนครึ่งนี่เลยครับผม เติบโตรวดเร็วสวยงามฟอร์มดีนะครับผมไม่บานกระเทเล่นะครับผมเนี่ยฮะนี่สวยงามนะ แล้วก็ความด่างเขาก็ชัดเจนนะครับผม แล้วก็นี่ครับผมส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าต้นนี้เนี่ยนะครับผม อันเนี้ยนาซื้อมา ประมาณ 2,000 บาทนะครับผมคือ มันมาตอนนั้นก็คือกะว่าซื้อมาเนี่ยนะก็คือให้มันด่างแน่ๆครับผมก็คือแล้วก็มีอยู่2ใบนะครับตอนนี้ก็เลี้ยงมาประมาณ เช่นเดียวกันครับประมาณ2เดือนครึ่งนะครับผมนี่จากเดิม2ใบก็เป็นพุ่มสวยงามนะครับฟอร์มสวยนะครับผมลำต้นตั้งตรงขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นช่อนะครับผมไม่บานออกนะครับผมก็สวยงามครับผมสวยงาม ครับผม สีสันก็สวยนะครับผม ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะมีเคล็ดลับยังไงบ้างนะครับ ตั้งแต่เรื่องของดินก่อนนะครับผมดินเนี่ยนะครับที่น้าผสมเนี่ยมีแค่3กษัตริย์ก็คือมีแค่ มะพร้าวสับ ปุ๋ยคอกหมักแล้วก็ดินถุงครับผม แล้วก็เอาทั้ง3ส่วนนี้นะครับผม มะพร้าวเยอะๆหน่อยนะครับผมผสมกันเสร็จแล้วก็หมักไว้กับ ราด ตัวน้ำหมักจุลินทรีย์ไว้นะครับผมทิ้งไว้ประมาณขั้นต่ำ1สัปดาห์ขึ้นไปแล้วก็ถึงเอามาใช้นะครับ แล้วก็ซึ่งดินสูตรของที่น้าทำนี่นะไม่ใช่ดินสูตรเทพนะครับต้องเรียนก่อนนะไม่ได้ดินสูตรเทพนะครับผมเราใช้ ดินที่ผสมเนี่ยต้องเรียกว่ามันพร่องอินทรีย์วัตถุนะครับพร่องปุ๋ยซะด้วยซ้ำนะครับเนื่องจากว่าที่น้าผสม การพร่องปุ๋ยเนี่ยเนื่องจากว่า เราต้องการที่จะใส่ปุ๋ยทุกๆ2สัปดาห์นะครับนะก็จะตั้งตารางไว้ก็คือจะใส่ปุ๋ยนะครับทุก2สัปดาห์ก็คือช่วง เป็นช่วงวันหวยออกนะครับผมเราก็จะใส่ปุ๋ยลงไปนะครับผมปุ๋ยที่ใช้ก็คือจะเป็นสูตรปุ๋ยน้ำนะครับผมปุ๋ยน้ำแล้วก็ไอ้ปุ๋ยน้ำแล้วก็ซื้อถูกๆครับผมปุ๋ย ที่ใช้กับผักสลัดผักไฮโดรโปนิกครับปุ๋ย A ปุ๋ย B นะครับผมก็ใส่ไปนี่นะครับเขาก็จะเติบโตงอกงามนะครับแล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์บ้างนะครับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่ใช้คือ EM นะครับผมน้ำ EM คิดอะไรไม่ออกซื้อ EM มันอย่างเดียวครับ ครอบคลุมทุกอย่างหมักดินก็ได้ใส่นี่เติบโตเชื่อความเจริญเติบโตก็ได้นะครับผม แล้วก็ส่วนแสงนะครับผมก็ อันนี้ก็คือเราก็เลี้ยงใช้เปิดไฟนะครับผม ในห้องปลูกนะครับ ซึ่งไฟเนี่ยนะครับผม เวลาถ้าเกิดใครจะไปซื้อไฟสำหรับปลูกต้นไม้เนี่ยนะครับ ให้ซื้อตัวตั้งเวลาด้วยตัวตั้งเวลาอัตโนมัติก็คือช่วงเวลาที่เราเปิดไฟเนี่ยครับอยู่ที่ประมาณ 12-16 ชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ช่วงเวลาที่ปิดไฟนะครับก็คือ 12-8 ชั่วโมงขึ้นอยู่กับชนิดของต้นไม้ของเรานะครับผม ไม่ใช่ว่าเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับต้นไม้เครียดแล้วจะไม่โตนะครับต้องมีช่วงที่มืดตื้อเลยนะครับผมแล้วก็ช่วงที่บอกว่าช่วงที่เราให้ไฟกับเขานะครับสำหรับมันถึงจะโตไวนะครับผมไม่งั้นถ้าเราเปิดไฟไปตลอด 24 ชั่วโมงมันไม่โตนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเราจะซื้อใช้อะไรก็ควรจะต้องมีความรู้นะครับ นี่ครับผมเห็นไหมฮะนี่ ฟอร์มดีถ้าเกิดทำอย่างนี้นะครับนะฟอร์มดีสวยงามนะครับผมนะเมื่อกี้สรุปนะครับผมดินเน้นโปร่งนะครับผมส่วนปุ๋ยจะเยอะนะครับปุ๋ยจะเยอะไม่เยอะนี่ไม่เป็นไรไอ้ดินที่เน้นโปร่งก็คือว่าเราราดน้ำลงไปปุ๊บน้ำซึมปื๊ดไหลลงไปไม่ขังนะถือว่าใช้ได้นะครับส่วนปุ๋ยนะครับผมแล้วแต่จริตถ้าเราไม่ชอบใส่ปุ๋ยบ่อยๆซื้อปุ๋ยละลายช้ามาโรยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราชอบดูชอบ action กับเขาปุ๋ยละลายช้าเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะนะครับอย่างอันนี้น้าก็ไม่ค่อยไม่ได้ใส่เลยนะครับน้าใช้ปุ๋ย ไฮโดรโปนิกในการที่จะเสริมแร่ธาตุให้กับเขานะครับก็เพียงพอนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญน้ำหมักจุลินทรีย์ขาดไม่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ปริมาณแสงที่เขาได้รับเนี่ยนะครับจะต้องเพียงพอนะครับผมถึงจะทำให้เขาเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดี เคล็ดลับอีกอันนึงนะครับที่สำคัญที่ทำให้ต้นไม้เนี่ยนะครับฟอร์มดีฟอร์มสวยงามก็คือขนาดของกระถาง ถ้าไซส์นี้เนี่ยก็คือเรากะให้ขนาดของกระถางเนี่ยนะครับไม่เกินพยายามให้มันอยู่ ไม่เกินรัศมีของใบ เนื่องจากว่าอะไรครับก็คือมันเหมือนกับว่าเราเป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมของดินภายในต้นไม้เนี่ยให้มีความสม่ำเสมอถ้ากระถางยิ่งมีขนาดใหญ่มากกว่าต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะเกิดความไม่สม่ำเสมอในอินทรีย์วัตถุในดินข้างล่างนะครับก็คือว่าบางหย่อมชื้นบางหย่อมแห้งอย่างเงี้ยนะครับผมต้นไม้ของเราไม่เจริญมันก็เจริญเติบโตไม่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าขนาดของกระถางเนี่ยพอดีพอดีเนี่ยนะครับมันจะเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีครับผม อันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็น ต้น บอนกระดาษที่ผมเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่เป็นหน่อนะครับผมขนาดอยู่ในกระถางขนาด4นิ้วนะครับเพราะนั้นอีกอันปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเนื่องจากเรื่องดินเรื่องแสงเรื่องปุ๋ยแล้วก็คือขนาดของกระถางถ้าเราต้องการให้ตัวต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วต้นใหญ่อวบนะครับฟอร์มสวยเนี่ยขนาดของกระถางกับต้นไม้เนี่ยควรจะต้องมีความแมทช์กันก็คือว่ากระถางไม่ต้องใหญ่มากให้ขนาดของกระถางเนี่ยมันยังอยู่ในรัศมีของใบของเขาอยู่นะครับนี่อันนี้คือเป็นกระถาง6นิ้วนะครับต้นก็สูงประมาณเนี่ยต้นก็สูงประมาณฟุตเกือบฟุตนะครับผม และอันนี้ก็คือเป็นต้นเป็นกระถางขนาด4นิ้วนะครับผมนะครับต้นไม้ก็ยังสูง <laughs> ไม่มากนะครับประมาณ20เซนได้นะครับผมนี่นะครับต้นไม้ก็อวบใหญ่นะครับระบบรากดีนะครับดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการจุดประสงค์ของเราถ้าเราต้องการเลี้ยงให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นมาก่อนนะครับให้ฟอร์มเขาสวยก่อนเนี่ยเราใส่ในกระถางขนาดเล็กๆขนาดที่พอดีกับต้นขนาดของต้นไม้ไม่ต้องใหญ่มากแต่เมื่อไหร่เนี่ยที่ต้นไม้ของเราเนี่ยเจริญเติบโตมากแล้วแล้วเราเตรียมพร้อมที่เราจะตั้งแม่แล้วนะครับต้องการกระตุ้นให้เขามีหน่อขึ้นมาเนี่ยนะครับให้เปลี่ยน ในเป็นกระถางที่กว้างกว่านะครับที่กว้างพอกระถางที่กว้างเนี่ยรากเขาสามารถที่จะแผ่กระจายไปได้และเขาก็จะได้รับการกระตุ้นให้เกิดการสร้างหน่ออันใหม่หรือไข่อันใหม่ขึ้นมาแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกระถางที่มีพื้นที่จำกัดแบบนี้นะครับเขาจะยังไม่กระตุ้นการสร้างหน่อกระตุ้นการสร้างลูกเกิดลูกหรือการแพร่ขยายพันธุ์นะครับเขาจะเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนเพราะฉะนั้นต้นเขาก็จะสวยงามนะครับฟอร์มสวยนะครับผมแล้วก็ ต้นอวบใหญ่นะครับขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้เช่นเดียวกันตามหลักการที่ผมเล่าไปให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ในช่วงขณะที่เราต้องการ เลี้ยงเขาที่ยังไม่ได้ตั้งแม่นะครับผมที่ยังไม่ได้เน้นการไอ้นี่เราก็ ใส่ในกระถางที่พอดิบพอดีก่อนนะครับเอาละครับในวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้รับความรู้เคล็ดลับดีๆในการปลูกบอนกระดาษด่างเลี้ยงยังไงให้โตให้หลอดชนให้เรียกว่าเกิดใบอาทิตย์ละใบเลยนะครับผมซึ่งผมก็ทำได้จริงนะครับผม เอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม ชื่นชอบคลิปนี้เดี๋ยวก่อนผมขอสรุปก่อน1นะครับดินโปร่งนะครับผมดินโปร่งนะระบายน้ำดีนะครับรักษาความชุ่มชื้นดีห้ามแฉะนะครับผมไม่แฉะแต่ต้องระบายน้ำดีนะครับอินทรีย์วัตถุจะมีมากมีน้อยไม่เป็นไรนะครับเราเติมใหม่ได้ถ้าชอบรดน้ำบ่อยๆชอบเติมอินทรีย์วัตถุบ่อยๆก็ ผสมดินให้พร่องปุ๋ยเข้าไว้แล้วเราก็มาเติม2อาทิตย์ครั้งนะครับ ถ้าจริตเราเป็นคนขี้เกียจนะครับเราก็ใช้ปุ๋ยละลายช้าโรยไปเลยนะครับผมโรยไปเลยแล้วก็ 2-3 เดือนก็ค่อยมาเช็คดูทีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือใช้ตัวเรื่องของตัว น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ EM ครับผมคิดอะไรไม่ออกใช้ EM อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับใช้ได้ตั้งแต่หมักปุ๋ยนะครับใช้รดต้นไม้นะครับเพื่อสร้างสมดุลของดินและรากให้กับเขานะครับผมนะโอเคนะครับอันอื่นอีกสุดท้ายก็คือขนาดของกระถางถ้าเราจะเน้นต้นให้เจริญเติบโตนะครับ ก็ใช้กระถางที่มีขนาดพอดีพอดีพอดีขนาดเล็กนะครับผมพอดีกับตัวต้นไม้ของเขาแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขยายพันธุ์เร่งการสร้างหน่อเร่งการตั้งไข่นะครับ ให้ใส่ กระถางที่มีขนาดใหญ่กว่าต้นไม้ขนาดหนึ่งเพื่อให้รากเขาชอนชัยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ